วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ อ่า เราอยู่กับแม่ไก่จำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด ตัว ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะคะ เราก็จะมาส่องแม่ไก่กันนะคะ แล้วก็ให้อาหารเสริมด้วย วันนี้เรามีอาหารเสริม เราเตรียมอาหารเสริมไว้ให้เขา นี่ โอ้ นี่อาหารเสริมของเรานะคะ วันนี้มีผัก วันนี้มีผัก เป็นผักตำลึง ผักตำลึงแล้วก็กระถิน แล้วก็มีอ่า ข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแห้งที่เรากินไม่หมดนะ เราก็เอามาใส่ใส่ ไปเลย มา ขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไปหน่อย โอ้ย เลย
ไก่เยอะมากเลย ตุมกันเต็มเลย นี่นะคะไข่
อ่าโดยปกติแล้วเราจะให้แต่อาหารเม็ดสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากว่า อ่าเราไม่ค่อยมีเวลา ที่จะหาผักผลไม้มาให้เขา นานๆจะได้กินผัก นานๆจะได้กินผักนะคะ ไก่ชุดนี้ อ่ามีอยู่สองร้อยสามสิบเจ็ดตัว ก็เลี้ยงมา นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่กำลังจะออกไข่ นี่นี่ อ่ะเขากำลังจะออกไข่เขาจะพองตัวแบบนี้นะ นี่นี่นี่อ้าวออกมาแล้วมาแล้วนี่นะ ไข่ฟองนี้นะคะ ไข่ฟองนี้นะ อ่ะเขาก็จะเปียกๆมีเมือกนี่ สดจากตูดเลยนี่นะ แม่ไก่ของเรา ไข่เมื่อกี้นี้เองสดๆร้อนๆเลยนะคะ
น่ารักจังดีจัง
มาหนูเข้ามา อ่ะ จะเอาออกตะกร้าเลย นี่เอามาใส่ไว้ด้วยกันก็ได้ เริ่มต้นนะคะสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงไก่ เราก็ควรจะศึกษาหาความรู้นะคะ อ่า จากแหล่งต่างๆ อย่างเช่น อ่าศึกษาจากผู้ที่เลี้ยง ไก่พันไข่ศึกษาจาก YouTube นะคะ ศึกษาจากหนังสือนะแล้วแต่ที่จะสะดวก ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ควรจะมีความรู้ในสิ่งนั้นนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ มีวิธีดูแลจัดการได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะทำให้การเลี้ยงไก่ของเรานั้นประสบความสำเร็จ แม่ไก่ของเราจะชอบไข่ในรังเดียวกันนะคะ แม่ไก่หนึ่งตัวออกไข่วันละหนึ่งฟองเท่านั้นนะแต่ว่าเขาชอบไข่ด้วยกัน มันก็เลยจะเยอะๆหน่อยนี่ดูไข่
โห เกินแผงหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้เวลาหกโมงนะคะ หกโมงเย็นนะคะ เราก็อยู่ที่คอกไก่เราจะไม่ให้อาหารเย็นให้ไก่กันปกติเราจะให้ห้าโมงนะวันนี้เราให้หกโมง โอ้ยเข้าไม่ได้ มาแล้วเหรอ
อือฮึ
เฮ้ยไปด้านนี้มันก็ไข่หายไก่มันหายไปนี่แหละ
โอเค
มาฝั่งนี้เลยก็จริงฝั่งนี้เป็นไรเพราะฝั่งนี้มันไม่ดี
มาแล้ว มาแล้ว
อุ้ยบิน อ่ะ วันนี้เราเก็บไข่ไก่ไปแล้วนะคะได้ไข่ไก่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดฟองนะคะ จากแม่ไก่สองร้อยสามสิบเจ็ดตัว นี้เราก็ได้ไข่ไก่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่า อืมก็โอเคอยู่นะเราก็พยายามพยายามทำให้ อ่าตอนนี้ก็ยังมีความพยายามทำให้แม่ไก่เราออกไข่ให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะคะ ช่วงนี้แม่ไก่ของเรากินเก่งนะคะเพิ่งให้อาหารไปเมื่อสักครู่นะที่เกิดความชุลมุนวุ่นวายมากนี่กินหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ทั้งทั้งที่เราก็ได้ให้ปริมาณเท่าเดิมนะ ปริมาณที่เคยให้นะคะ กินหมดอย่างไวอ่ะวันนี้ได้ไข่ไก่เกือบหกแผงนะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อน แม่ไก่ไข่ดีเลยทีเดียวไข่ฟองใหญ่ด้วย ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะตอนเช้าเราก็ อ่ารีบนิดนึงก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการตื่นขึ้นมาเลี้ยงไก่นะคะ ให้น้ำให้อาหารแล้วก็เช็คดูที่อ่ารังไข่นะคะเปลี่ยนฟางถ้าฟางเขาสกปรกเราก็แค่เอาอ่ากลับด้าน อ่า กลับด้านหรือว่า เอาฟางใหม่มาเติมใส่ นิดๆหน่อยๆก็จะสะอาดแล้วนะคะ นี่เห็นไหม นี่แบบนี้นะคะ เขาก็พร้อมที่จะ ขึ้นมาไข่ให้เราได้เลยนะ ก็จะได้ไข่ที่สะอาด จะได้ไข่สวยๆ ไข่ไม่เลอะนะคะ เราต้องเปลี่ยนฟางทุกวัน ตอนเช้าให้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็เข้ามาดูแลอีกครั้งหนึ่งก็อ่าเป็นเวลาหลังเลิกงานนะคะ ตอนเย็นเราอาจจะใช้เวลา เยอะนิดนึง ดูแลเขาเยอะนิดนึงนะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราก็เลิกงานแล้ว ก็สามารถดูแลเขาได้นะคะ ดูแลความเรียบร้อยต่างๆ เล่นกับเขานะ นอกเหนือจากเรามีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า การได้มีกิจกรรมทำกับ ครอบครัว คนในครอบครัวนะคะ มีกิจกรรมทำใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มีความสุขนะคะ มีความสุขทางใจเกิดขึ้น ได้เรียนรู้ วิถีชีวิตความพอเพียง อย่างน้อยๆเราก็มีไข่ที่ดีมีประโยชน์ทานทุกวันนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเลี้ยง ก็อยากจะให้เริ่มต้นเลี้ยงที่ น้อยๆก่อนนะคะ ค่อยๆ อ่า เรียนรู้ไปศึกษาไป ค่อยๆได้รู้วิธีดูแลรักษาไก่ ค่อยๆเติบโตนะ ถ้าเกิดว่าเราลองเลี้ยงดูแล้วโอเค อ่า เราโอเคกับ กับ อ่า รายได้ กับชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ เลี้ยงเพิ่มได้นะคะ เพิ่มจำนวนได้ไม่มีปัญหา อันนี้เราเพิ่งจับเข้ากรงวันนี้นะคะ นั่นนั่นนั่นมี มี มีการต่อต้าน การที่เราให้แม่ไก่อยู่ในกรงตับแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เขาไข่ดีขึ้น เออ คือไข่ดีกว่า ไข่ดีกว่าแม่ไก่ที่เลี้ยงปล่อยตามพื้นนะ เนื่องจากว่าเขาไม่ต้องสูญเสียพลังงานไปกับการเดินเล่น ก็จะตั้งหน้าตั้งตาไข่อย่างเดียว
กินแล้วก็ไข่
กินแล้วก็ไข่นะคะ ทีนี้เรามารู้จักข้อเสีย ข้อเสียนะคะของการที่ อ่ะข้อดียังไม่หมด ข้อดียังไม่หมดนะคะ นอกจากว่าเขาจะขายให้ไข่ดี ให้ไข่ดีกว่าแล้วก็จะทำความสะอาด ทำความสะอาดง่ายกว่านะคะ
ไข่ก็สะอาด
ไข่ก็สะอาดแล้วก็ไข่ไม่เสียหายนะ ไม่เสียหาย ไม่โดน ไม่โดนแม่ไก่จิกกิน แล้วแม่ไก่ก็ไม่ทำร้ายกันด้วย ไม่ตีกัน ไม่จิกกัน แก้ปัญหาไก่จิกก้นกันได้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ